สวยเก่งครบเครื่อง เปิด4นางงามมีมง สู่นางเอกป้ายแดงผู้มากความสามารถ ในทุกๆปีวงการบันเทิงไทยจะมีดาวรุ่งดวงใหม่มาประดับวงการมากมาย อย่างเช่น4นางงามดัง อย่างอิงฟ้าวราหะ ชาลอตออสติน อแมนดาออบดัม และแอนโทเนียโพซิลซึ่งพวกเธอเหล่านี้ล้วนมาจากเวทีการประกวดนางงาม สร้างชื่อเสียงโด่งดัง จนล่าสุดได้มีโอกาสชิมลาง เป็นนางเอกป้ายแดง ซึ่งแต่ละคนจะมีบทบาทในละครเรื่องไหนนั้น เรามาชมกันเลยจ้า อิงฟ้าวราหะ นางเอกบางกอกคณิกา เริ่มต้นกันที่อิงฟ้าวราหะ นางงามเจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 และรองอันดับ1มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ซึ่งเธอได้เข้าสู่โหมดนางเอกเต็มตัว ในซีรีส์ฟอร์มยักษ์บางกอกคณิกา ในบทบาทสุดเย้ายวนกับบทกุหลาบ โสเภณีสาวที่มีความสามารถและเต็มเปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญ โดยอิงฟ้าได้พูดถึงบทบาทของการเป็นนักแสดงเต็มตัวว่าเรียกได้ว่าน่าจะเป็นอะไรที่ท้าทาย แล้วก็ตอบโจทย์ความฝันของเราอีกหนึ่งอย่าง เราฝันว่าอยากเป็นนักแสดง ซึ่งวันนี้มันก็เป็นตัวพิสูจน์แล้วว่าเราจะสามารถอยู่ในวงการ อยู่ในเส้นทางนี้ได้นานแค่ไหน เราก็พยายามนำความสามารถทั้งหมดที่มีออกมา ให้ทุกคนได้ภูมิใจมากที่สุด ชาลอต ออสติน นางเอกมนรักลูกทุ่ง 2567 สำหรับชาลอต ออสติน รองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 เธอนั้นได้ก้าวสู่เส้นทางนางงาม ในละครรีเมคเรื่องดัง อย่างมนรักลูกทุ่ง 2567 สานต่อบททองกวาวในเวอร์ชั่นใหม่ ที่มีความทันสมัย แต่ยังคงมีกลิ่นอายความเป็นลูกทุ่งอยู่ ซึ่งประกบคู่กับพระเอกเคมีใหม่ อย่างมิวสุภสิทธิ์ โดยชาลอตได้เผยถึงบทบาทของทองกวาวในเวอร์ชั่นนี้ว่า การได้รับบทเป็นทองกวาว ด้วยความที่เวอร์ชั่นก่อนๆ ตัวละครทองกวาวคือทำได้ดีมาตลอด เราเลยรู้สึกว่าห้ามต่ำกว่ามาตรฐาน ต้องไม่เท่า หรือว่าสูงกว่ามาตรฐาน ถือเป็นตัวละครที่เป็นตำนาน เป็นตัวละครที่ไม่ใช่ใครก็ได้อแมนดา ออบดัม นางเอกว้าวอนรัก มาต่อกันที่อแมนดา ออบดัม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2020 และท็อป 10 มิสยูนิเวิร์ส 2020 เธอนั้นได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางการแสดงครั้งแรกกับทางช่อง 3 ในบทสาวแซ่บมากเสน่ห์จากละครมาตาลดา ก่อนจะขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัว ประกบกับสองหนุ่มฮอตอย่างเด่นคุณงามเนตร และเพชรกฤษในละครพีเรียด เรื่องว้าวอนรัก ไม่เพียงเท่านี้ อแมนดายังได้รับบทนางเอกอย่างต่อเนื่องในละครพีเรียดสมัยรัชกาลที่ 5 เรื่องฮีวาดาตัง ประกบคู่กับพลนวัฒน์ซึ่งกำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้ นอกจากจะรับบทนางเอกแล้ว เธอยังรับบทนางร้ายสุดแซ่บประชันฝีมือกับนางเอกรุ่นพี่ อย่างเชอรี่เข็มอับซ้อนในละครเรื่องลมเล่นไฟ ซึ่งอแมนดาได้เผยความรู้สึกการได้เป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรกว่าจากนางงามมาเป็นนักแสดงก็ชอบมากๆเลยค่ะ ตอนเป็นนางงามเราก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นตัวเอง แต่พอเป็นนักแสดงเราก็ต้องสวมบทบาทอีก character ซึ่งมันเป็นการท้าทายตัวเองทำให้เราได้พัฒนาตัวเองไปด้วย ชอบไปกองถ่ายเหมือนไปหาเพื่อน feedback ถือว่าเป็นไปในเชิงบวกเลยนะคะ จะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ และปิดท้ายกันที่แอนโทเนียโพซิลนักแสดงนำในหนังผู้เช่า ทางด้านแอนโทเนียโพซิลรองอันดับ1มิสยูนิเวิร์ส 2023 เธอนั้นกำลังมีผลงานการแสดงในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องแรก โดยรับบทเป็นผู้เช่า ร่วมแสดงกับอัมพาภูสิทธิ์และปิโป้ณัชพันธ์สำหรับภาพยนตร์ผู้เช่า ก็ได้มีกำหนดฉายวันที่ 16 พฤษภาคม 2024 ที่ผ่านมา โดยเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องเล่าสยองขวัญที่เกิดขึ้นในหอพักแห่งหนึ่ง เมื่อหนุ่มกราฟิกดีไซเนอร์ถังแตกต้องมาเช่าหอพักที่มีเรื่องราวสุดสยอง และเหล่าเพื่อนบ้านสุดลึกลับ ที่จะนำพาให้ทุกผู้เช่าต่างหวาดผวา เรียกได้ว่านางงามมีมงแต่ละคนนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เรียกได้ว่าเก่งครบเครื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องการประกวดบนเวทีเท่านั้น แต่รวมถึงการแสดงละครอีกด้วย ซึ่งแต่ละคนก็ตีบทแตกได้สมบทบาท ได้ใจผู้ชมและแฟนๆไปเต็มๆเลยละจ้า